พนักงานสอบสวนตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งได้นำหลักฐานเป็นเอกสาร ห้าสิบ แผ่นส่งให้กับพนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณานะคะสำนวนนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับคลิปบันทึกเสียงของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาสั่งการให้ไล่ล่าผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองที่อยู่ในประเทศไทย คดีนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้เข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคลิปเสียงที่สำนักข่าวอัลจาซีราได้เผยแพร่อ้างว่าเป็นคลิปเสียงของสมเด็จฮุนเซนสั่งการให้นายเคลียงฮวดคนสนิทไล่ล่านักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชาในประเทศไทย ในสำนวนก็พบหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคลิปเสียงดังกล่าวตรงกับคดีที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยที่นายพรพันนานักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชาหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยก่อนถูกผู้ก่อเหตุสามคนทำร้ายร่างกายในพื้นที่สภ.บ้านฉางจังหวัดระยองเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่นายพรพันนาจะลี้ภัยไปสหรัฐอเมริกา ทางคณะพนักงานสอบสวนก็ยังพบว่าคลิปเสียงดังกล่าวอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารนายลิมกิมยานักการเมืองพรรคฝ่ายค้านชาวกัมพูชาที่ถูกยิงเสียชีวิตในย่านบางลำพูช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพราะว่าพฤติการคล้ายกันนะคะจึงเห็นว่าคดีนี้น่าจะเข้าข่ายคดีนอกราชอาณาจักรซึ่งจะต้องให้พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ
คือในเบื้องต้นเนี่ยถ้าถ้าตามในคลิปเนี่ยมีการสั่งการนะครับแล้วก็ผ่านบุคคลที่ชื่อฮวดนะครับเพราะนั้นก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าตอนนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงนะครับคือมีคลิปเสียงแล้วปรากฏว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นมีคนทำร้ายนะครับแล้วก็ผู้ที่ถูกทำร้ายอย่างที่ผมเรียนนะครับก็เป็นไปตามในคลิปเสียงคือคุณพรพรรณนาจริงครับ
นางสาวธิติวดีสินทวนรงค์รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าหลังจากรับสำนวนแล้วก็จะส่งต่อให้พนักงานอัยการสำนักงานการสอบสวนจะไปพิจารณาว่าเป็นคดีนอกราชอาณาจักรหรือไม่เมื่อมีความเห็นอย่างไรก็จะนำเสนอให้อัยการสูงสุดเป็นผู้พิจารณาสั่งการซึ่งไม่สามารถระบุกรอบเวลาของการพิจารณาได้ค่ะ